วันนี้พามาดูวิธีการจัดโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับผม ก่อนอื่นที่เราเข้าไปในสถานที่แต่ละที่นะครับ เราต้องดูว่าบ้านหลังนั้นหรือว่าประตูบ้านเนี่ยอยู่ในถนนทิศไหนในองศาที่เท่าไหร่ องศานี่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับตัวบ้านโดยตรงนะครับผม เวลาเราเข้ามาแล้วได้สถานที่แล้วได้ตำแหน่งที่จัดโต๊ะแล้ว โต๊ะเครื่องบวงสรวงเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องตั้งรับองศานะครับ องศาเนี่ยจะต้องตั้งรับกับประตูบ้าน โต๊ะที่ใช้วันนี้นะครับผม องศาที่ 297 297 หมายถึงการบริหารการจัดการการครอบคลุมของสถานที่นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็น ผู้รับเหมาเป็นเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรสร้างหมู่บ้านจัดสรรที่มาวันนี้ตั้งเครื่องบวงสรวงวันนี้เพื่อที่จะขยายกิจการนะครับ ต้องการที่เพิ่มต้องการธุรกิจเพิ่มต้องการขยายทุนขยายธุรกิจ วิธีการตั้งของเราวันนี้นะครับผม โดยมีพระศิวะนาฏราชเป็นประธานนะฮะพระศิวะนาฏราชอยู่ตรงกลางนะฮะตามมาด้วยคทาจักรตามมาด้วยบูรพมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกพระองค์นะครับผมโดยมีแกนกลางคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเอกสารรับรองเอกสารแต่งตั้ง ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งตัวเลขไทยตัวเลขอาหรับิก ทุกอย่างนะครับผม การจัดโต๊ะวันนี้ไปที่ 297 นะครับผมเกี่ยวกับการบริหารการจัดการเพราะว่าเจ้าของบ้านอันดับแรกเราต้องดูว่าเจ้าของบ้านเขาประกอบอาชีพอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ตั้งโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับ แต่ละที่แต่ละสถานที่จะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่มีรูปแบบเฉพาะเจาะจง มันไม่มีรูปแบบที่ว่าไปถึงจะยกไปสั่งใส่ได้สำเร็จรูปแบบแบบนั้นไม่มีนะครับผม มันต้องขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นอยู่กับอาชีพของเจ้าของบ้าน ขึ้นอยู่กับคู่สมรสนะฮะเพราะว่าจะต้องเอาทั้งหมดมาผนวกรวมกันแล้วทำให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ถ้าใครอยากรู้ทั้งหมดก็ติดตามได้ที่เอกฮวงจุ้ยร้อยล้าน หรืออีกเพจหนึ่งนะครับ เอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่นะครับผม สวัสดีครับ